สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวดอยช้างอีกหนึ่งวัน มากับครอบครัว มาถ่ายรูปสวยๆ ชมวิวสวยๆ ที่ร้าน My Story Cafe นะครับ เป็นร้านคาเฟ่แล้วก็มีรีสอร์ทที่สวยงามมากๆ วิวสวย ยิ่งฝนตกหรือตอนเช้าจะมีหมอกให้เห็นสวยงามมากๆ สำหรับคนที่มาพักจะได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้แหละ นี่แหละคือที่ผมจะมาถ่ายรูปกับครอบครัวกัน วิวสวยๆที่ดอยช้างกับคาเฟ่ตรงนี้นะครับ ทริปครอบครัวต่างๆที่ใครจะมาที่ดอยช้างก็ต้องมาที่นี่ เพราะว่าเป็นรีสอร์ทที่สวยงามมากๆ แล้วก็วิวสวยด้วย เห็นเส้นทางถนนสู่บนดอยช้างนะครับ สวยงามมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นรีสอร์ทที่เห็นวิวธรรมชาติได้สวยที่สุด แล้วก็เป็นส่วนตัวด้วยนะครับ นี่คือวิวบรรยากาศนะครับ แล้วก็เราจะได้เห็นภูเขาแล้วก็เส้นทางเข้าสู่หมู่บ้านดอยช้างนะครับ ที่สวยงามมากๆ แล้วก็มีหมอกปกคลุมด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศเลยนะครับ แล้วก็วิวสวยๆแล้วก็เส้นทางนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันครับ
แสนวิว My Story นี่นะ ว้าว
โอ้โหเดี๋ยวก่อน
My Story โอ้โห วิวสวยๆทั้งนั้นเลยคาเฟ่ My Story Cafe นะครับ เป็นคาเฟ่ที่วิวที่สวยที่สุดเลยนะ สวยมากๆที่ซ้ำแหละนะครับ แล้วก็เป็นวิวที่เขาว่าสวยมากๆเลยนะครับทุกคนดูผมแพนกล้องให้ดู เนี่ยโคตรสวยอะติดริมทางด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูบรรยากาศวิวแล้วกัน เพราะว่าในตรงนี้คือ ฝนเพิ่งหยุดตกเนาะ เดี๋ยวเราเดินตรงนี้ไปเนี่ย
ที่พักเขา
สวยมาก ที่พักก็สวยนะฮะ ดูครับ
คือแม่ก็
เดี๋ยวเราจะเข้าไป My Story Cafe ตรงนี้นะฮะ สวย
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it.
ผมว่าชั้นบนสวยนะ จะได้เห็นวิวสวยๆ โอ้
อะไรอ่ะ
โอ้โห ทุกคน วิวสวยมาก ไม่เห็นเลยฮะ เห็นวิวดอยช้างสวยมากๆครับ เป็น โอ้โห ดูครับทุกคน
สวยอ่ะ ว้าว
สวยมากๆเลยเนาะ
ว้าว
โอ้โห
โอ้จัง
คนดูฮะ วิวในที่ถนนทางไปดอยช้างนะครับ
อ๋อ มองไฟก็จะท่าจุดตกเอาหัว มองไฟมองหัว
สวยจริงๆ
ไปที่ตรงนู้นกันหน่อยทุกคน
เดี๋ยวมาดูสวนนี้บ้าง ตัวนี้สวยไหม โอ้ ตัวนี้สวยเนี่ย โอ้โห นี่ฮะ ติดริมทางนะครับ My Story Cafe ตรงนี้ สะดวกสบายครับ มีลานรถจอดกว้างเลยครับ และที่พักก็วิวสวยนะครับทุกคน
มีเงินมาด้วย
ขอบคุณค่ะ
ชาสวยอ่ะ
ใช้ไหนโกโก้ร้อน
มันดูบรรยากาศด้านล่างอีกโซนหนึ่งนะตรงนี้แล้วกันนะครับ มีหลาย จุด นะที่นั่งนะครับ ให้เราได้นั่งชมวิว บรรยากาศ สวยไหมคะ นั่งสบายจังเลย นะโอ้โหนั่งสบายเลยนะคะ
ไม่อยู่รังนกเลย
เหมือนอยู่รังนกใช่ไหม
รังนกรังนกแท้
รังนก นี่ครับมี ชิงช้างเล็กด้วยนะครับ นี่ฮะ มาชมวิวดอยช้างกัน นะตรงนู้นก็เป็นที่พักนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดชมวิว สวยๆดอยช้างกัน โอ้โหสวยจริงครับ ตอนนั้นคือ ทางไปดอยช้างกันนะฮะหมู่บ้านนะครับ วิวสวยๆครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู ป้ายทางลงชมวิวนะครับตรงนี้ เป็นมุมที่สวยที่ทุกคน มาพักแล้วก็ต้องถ่ายรูป บรรยากาศตรงนี้นะครับ ตอนนี้เวลา 15:10 น.นะครับ ก็ บรรยากาศถือ โดยรวมถือสวยมากเลยนะ นี่ครับป้ายตรงนี้ครับ My Story ดอยช้าง My Story เชียงราย ทุกคนมาต้องเก็บภาพมุมตรงนี้นะครับ นะ ไปปุ๊บก็ได้เห็นวิว ที่พักครับ มีทางเดินลงให้พักนะครับ เนี่ย สวย ที่พักก็สวยครับ ทุกคนอาจจะได้เห็นบรรยากาศที่วิวบนด้านบนละนะครับที่ทางร้านเขาได้ ถ่ายลงเนาะสวยๆทั้งนั้นเลยนี่คือห้องพักเนี่ย นะฮะ นี่ห้องพัก สวยครับเนี่ย นี่ครับ แล้วก็ไปถ่ายดูชมวิวตรงนี้ได้นะครับทุกคน วิวสวยจริงๆ นะครับ ถ่ายรูปถ่ายบรรยากาศ เนี่ยนะ ลองดูได้นะครับทุกคน กับวิวต่างๆตรงนี้นะฮะ ลานจอดรถก็เยอะนะครับ มีนาฬิกาด้วยนะข้างบน โอเค ก็ถ่ายประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในร้านคาเฟ่ My Story Cafe ตรงนี้นะครับ รับรองท่านมาแล้วต้องถ่ายรูปกับป้ายและกับต้นไม้อะไรเนี่ย เป็นมุมที่สวยนะ ไม้ที่เห็นตรงหน้าผมเนี่ยนะครับ เข้ามาถ่ายรูปบรรยากาศแล้วกันนะครับ ก่อนที่ใครหลายๆ คนจะมาเที่ยวชมฟาร์มแกะ ฟาร์มแกะอยู่ตรงนู้นเองนะครับ เนี่ยผมถ่ายที่นู้น ตรงนู้น ห่างกันประมาณสัก 1 กิโลนะครับ นะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ ใครมีโอกาสก็แวะมาเที่ยว หรือมาพักได้นะครับ ที่ My Story Cafe ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน